มาวิเคราะห์วันพุธกันนะครับ ทอง เมื่อวานทองได้มีการเด้งขึ้นมานะครับ แรงๆ แล้วก็ ลงมานะครับ ลงมาแล้วตอนนี้คือแนวรับ อยู่ที่โซนแนว เส้น trend line ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนตีเส้น trend line ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ มีแนวรับตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะถึงอยู่นะครับ อิงตาม time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็ มีโอกาสที่จะถึงตรงนี้นะครับ ก็ประมาณอีกประมาณ สองพัน พันกว่าจุด สองพัน จุดนะ ซึ่งตอนนี้ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เอ้ย สี่ ชั่วโมงเนี่ยทำ ทำ high ที่ต่ำลงแล้วนะครับ เพียงแต่ low เนี่ยไม่ได้ต่ำลงนะครับ มันเป็นคล้ายๆ sideway sideway สามเหลี่ยม sideway สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ มันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นเด้งลงนะ ทีเนี้ยต้องเลือกทาง นะครับ เลือกทางก็คือว่าหลุดสามเหลี่ยมตรงนี้ก่อน ถึงค่อยเล่นถึงจะชัวร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้เน้นหน้า sell ไปก่อนตาม หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงไปทางไหนก็เทรดทางนั้นนะครับสำหรับตอน sideway นะครับ